สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะฮะ อาศรมบางมดครับ หลังเจดีย์ เนี่ยหลังเจดีย์ เนื้อทองแดงครับ ปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง เห็นไหมฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปเจดีย์นะครับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง แล้วก็ด้านหน้านี่เป็นหลวงพ่อนะครับ เหรียญนี้มันก็สึกหน่อยครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานก่อนที่จะไปเลี่ยม ข้างหน้าก็เขียนโอภาสีนะฮะ ก็ แต่ เลี่ยมสภาพที่ใช้งานแล้วก็โอเคนะฮะ มันดูเข้มขลังดี นั่นส่วนด้านข้างจะดูไม่ได้ครับ เพราะว่าเราเลี่ยมมาแล้วครับ เนี่ยฮะ มันจะมอง รอยตัดไม่เห็นนะครับ พวก ประคำต่างๆของท่านนะ แล้วก็ สังคติ จีวรอะไรก็ ยังชัดอยู่นะฮะ ขนาดผ่านการใช้งานแล้ว หน้าตาองค์ท่านจะสึกๆไปบ้างครับ ก็ เช่นเคยนะครับ ฝากไว้ครับ ถ้าชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่คลาด ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะโพสต์ นะฮะ ทุกๆวัน นะฮะ แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นต่างอะไรที่แบบแตกต่าง หรือมีเอ่ออะไรที่ใช่ไม่ใช่ หรือว่าเออรู้มา เอ้ยรู้มาไม่ใช่แบบนี้อะไร คือโต้แย้งกันได้ครับ เพราะว่ามันเราเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ช่องพระเครื่องไทยเนี่ย เอ่อเราทำขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านพระเครื่องนะครับ กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ และเอ่อขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามให้กับช่องพระเครื่องไทยทุกๆคนนะครับ และผู้ที่รับชมคลิปของช่องพระเครื่องไทยทุกๆคลิป ขอบคุณ จากใจจริงๆครับ ขอบคุณครับ